สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้บุ๋มก็จะมาแนะนำ work from home นะคะ การทำงานผ่านเน็ตอยู่ที่บ้านนะคะ โดยใช้อินเทอร์เน็ตสัญญาณอินเทอร์เน็ต โดยการทำงานผ่านมือถือหรือ เครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ตอนนี้บุ๋มมีสิ่งที่จะมานำเสนอก็คือแบรนด์สบู่ของแบรนด์นัชชาวดีนะคะ อันนี้ก็จะมี เป็นสบู่ ทองคำหน้าทองนะคะ ซึ่ง จะช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวสำหรับ ผิวที่พร้อมที่จะบำรุงหรือฟื้นฟูนะคะ ต้องการให้ผิวขาวกระจ่างใสนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ก็ ต้องให้ นัชชวดีดูแลนะคะ ต้องให้นัชชวดีดูแลนะคะ ที่เขาสามารถช่วยปรับสภาพผิวของเราให้ ดูเรียบเนียนแล้วก็นุ่มชุ่มชื้นอิ่มน้ำไม่แห้งกร้านนะคะ ซึ่งในส่วนผสมของสบู่เนี่ยก็จะเป็นสมุนไพรล้วนๆนะคะ ก็ใช้ เช้าใช้ประจำทั้งเช้าและเย็นนะคะ จะช่วยลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำสิวนะคะ แล้วก็รอยแผลเป็นต่างๆเนาะที่เกิดจากสิว แล้วก็ปรับผิวให้ขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คืออ ช่วยทำความสะอาดผิวนะคะให้ หมดจดเนาะ แล้วก็มาดูนะคะว่านี่คือ คนที่ผู้ที่ทดลองใช้เนาะ เอาสบู่ของเราไปทดลองใช้นะคะ ก็ได้รับสินค้าเรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างทดลองใช้อยู่ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ รอบนี้รอบนี้ที่สำคัญ นอกจากจะได้สบู่เนาะ ได้สบู่แล้วยังมีธูปเสี่ยงโชคให้ด้วยนะคะ รอบนี้เฉพาะรอบนี้เท่านั้นนะคะ และเนี่ยนะคะก็จะเป็น ผู้ที่นำสบู่ไปทดลองใช้เนาะ ก็อยู่ ก็เชื่อมั่นได้เลยนะคะว่าแบรนด์สบู่นัชชาวดีนะคะ สามารถตรวจสอบได้ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะคะ ก็ไปตรวจสอบได้เลยนะคะ เพียงแค่ท่านพิมพ์หมายเลขเนาะ จดแจ้งเลขที่จดแจ้งนะคะ ก็สามารถตรวจสอบได้แล้วนะคะ แล้วก็ ใครที่กำลังมองหานะคะ การสร้างรายได้ผ่านออนไลน์เนาะ ก็มาร่วมสร้างรายได้กับแบรนด์สบู่นัชชาวดีนะคะ เพียงเปิดบิลที่ สิบ ก้อนนะคะ ก็สามารถรับรายได้ สาม ทางนะคะ ส่วนใครที่อยากจะทดลองนะคะ ก็เริ่มต้นที่ หนึ่ง ก้อน สอง ก้อน สาม ก้อน สี่ ก้อน ห้า ก้อน แล้วแต่ท่านสะดวกตามนี้เลยนะคะ บริการส่งให้ฟรีนะคะ บริการส่งให้ฟรี ถ้ายังไม่มั่นใจก็ทดลองใช้กันก่อนได้นะคะ ตามนี้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่จ้า